เอาอย่าปิด
ติดเพียงปีกที่ติดไฟนั้นมันสวยงาม
เบอร์แน่นอน
ไม่เคยเกรงกลัวความร้อนของไฟแค่
เพิ่มพลังไข่ลวกหน่อยครับกับน้องๆครับ กับเจ้าพันโทพันเอกครับแล้วก็เจ้าอินซีเจ้าอินซีจะขอสักเพลงหน่อยครับ นะครับก็ถ้ากินก็ต้องมีเพลงสักหน่อย
กินนะมีเพลง
เพลง
ทำไมเพลงเมื่อกี้
เพลงเมื่อกี้ก็พอนะเพลงอะไรก็ได้
เอาหน้าจีบสาวพี่คงแพ้ตั้งแต่ยกหนึ่ง
นี่แน่นอน
ความหล่อไม่ถึงไม่เหมือนคุณชายในนั่งละคร
แน่นอนแน่นอน
แข่งแย่งแข่งกับใคร รู้ตัวว่าแพ้แน่นอน
โอ้ของแท้โอ้เอาแบบโจ้โจ้หน่อยได้ไหมโจ้โจ้สารเอาตีกวางไหมตีกวางลูกตีกวางเอาตีกวางโจ้มา โจ้โจ้
เอาเจออาตาเรารวยอารมณ์คันแต่เจอไม่ได้คบเมืองสุพรรณลูกเต่าไม่มีไม่ใช้งานซื้อมีปากตาลาไม้ปิงไก่ตาแกบอด
โจ้โจ้บาจะบอด
ก็มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ร้องเพลงขอทานด้วยความจะเป็นในชีวิตลำเก่นพ่อยายสมาง
โอ้ยแน่นอนแน่นอนว่ะ
ขอเพลงไอ้
เพลงพี่บ่าวดิบ่าวพี่
ว่า สงกรานต์บักเขมรไหม
โอ้จะร้องยังไงกูคุยกับมันไม่ได้เลย
ไม่ เอาเพลงนี้ได้ไหมเพลงของพี่บ่าวเพลงไหนก็ได้นะ
เดี๋ยวนะ คิดก่อน
ขอนไม้กับเรือดิคนรู้จัก
โอ
ร้องแล้วคนร้อง้แล้ว
โอ้เดี๋ยวกล้องเลอะ ขออีกเพลงหนึ่งนะลูกเพลงยาวๆหน่อยเพลงไหนตักเอาตักหนึ่งนาทีป่ะ
1 นาทีเลยเหรอ
เอาเพลงอะไรก็ได้เพลงเร็วๆหน่อยโอ้กินไม่หยุด นี่กระตุกไม่หยุด
1 นาทีเพลงอะไรวะ
ไม่เอาเพลงอะไรก็ได้อะขึ้นมาเพลงยาวๆหน่อยไอเป็นเพลงเร็วหน่อย
ก็รู้ทั้งรู้ว่าไฟมันร้อนแต่ยังจะยอมลองเล่นกับไฟ
ไอ้
บินเข้าไป
เอาเอาอย่าปิด
ติดเพียงปีกที่ติดไฟนั้นมันสวยงาม
เบอร์แน่นอน
ไม่เคยเกรงกลัวความร้อนของไฟแค่เพียงอยากทำอย่างใจต้องการความหวังที่รอมานานคือการบินเข้ากองไฟ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนเว้ยโอ้ยแน่นอนนี่ดีว่ะ
นักร้องวงใหม่สังกัดวันฉลอง
เนอ โอ้มีเพลงใต้ไหนที่แบบกำลังแบบว่านี่ได้ไหม
เพลงใต้เหรอ
บุษบาหน่อยได้ไหม
อาบุษบาตาคมมาไว้ผมยาว
บูแน่นอนดีว่ะเอ้ยลองได้สุดยอดเลยปื๊ดนี่แม่แน่นอนเนี่ย โอ้ยนี่โกงงอยู่เลยนะ
โทรไปตามมัน
บ้านสาวแหล่บ้านหน้าเนี่ย
เอาสาวแหล่โอ้พุ่นนะ โอ้มากหลายเด็ดเอาสาวแหล่เนี่ย
ไหนขึ้นมาสักต้นดิ ขึ้นมาสักต้นดิ
เร็วเร็วเร็วขึ้นให้เขาเนี่ย
มันร้องว่าไง อะไรวะ น้ำมันชิบหาย
มันจำไม่ได้เลยแหละ
โอ้ย
ไอ้ก้อนลงไอ้ก้อน
ไอ้สิวกันมึงยกไปเลย มึงยกไปเลยดีกว่า
ไอ้คนใจรถ
โอ้แน่นอนป้ากินบ่หยุดอีหลีวะ ลูกกินลูกกิน มาใส่ลูกเร็วมาเข้ามา ระเวนมา มีเพลงอะไรที่แบบว่า มวนมวนหน่อยปะ มวนมวนมวนเนี่ยมวนสุเพลงมันลองมวนดิ เสียงมันดี
ไอ้ครับร้องจากเพลงใต้ได้ไหม ได้ รักแท้แพ้แดด
โอ้
รักแท้ น้องบอกว่ามันแท้เด็ด
เบ้าแน่นอน
ที่เก็บหัวเม็ด
เบื่อ
ได้ที่เด็ดแล้วทำไม่มอง
เบื่อเลย เออ ดี เออแน่นอนวะ
โอ้ยลืมแล้วนานแล้วเพลงนี้ไข่เศร้า
เดี๋ยว
เอา
อะไรจะว่า
ไปร้องรายการไม่ติดหนี้นะ
ไม่ติดหนี้ไอ้เหี้ย เขาบอกว่าไม่ปลดหนี้
โอ้แน่นอนนี่ของแท้
ไม่ติดหนี้
ผม
ผมไม่ได้ดังอ่ะ
เอา
ผมมันหนึ่งครับ
โอ้ย เท่าไหร่ครับของมึงแก้วหนึ่งไม่ใช่เหรอ แก้วเดียว
ครับ แล้วก็ไอ้กันน้ำ
สองแก้ว
ครับ
อ้าวอีกแก้วหนึ่งของใคร
เอ้ย
แล้วก็บางนี้นะครับ
นะ
กินน้ำกันชูนั่นสามแก้วเลยบ่เอาอะไรเงินมาแล้วมันตั้งบาทไม่รวยยี่นั่นไง
แก้วเดียวดูนสามหลอด
เอาเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวผมจ่ายเพิ่มมาได้ครับ
คิดหน่อยคิดหน่อยเร็ว
คิดดิแปดพวกมึงหัวสมองดีคิดหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
ร้องเงินหลายด้วยครับ
สายแม่งกูมีรวยยี่นั่นไง ติดแล้วไว้ด้วย
เออยังไงยังมะนาวแก้ว
ผู้ใดสั่งเนาะ
เดี๋ยวมะนาว
โอ้ย
อันนี้เจอของผม
มาเอามาคนละคำมันเนี่ย
พี่ลองไปนี่สามเท่าไหร่
สามเอานับดิ
ไข่หนึ่ง
ไม่พี่อายุ37แต่สาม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 
โอ้ มึงจะเฝ้าถามหนึ่งอายุของมึงทำนี่ก่อนเร็วๆเอาเร็วๆเร็วๆยี่เล็กไปแล้ว
เอานี่ 15 30
อันนี้กี่ฟองสี่บ่
ครับ
สี่ ตะบาดร่วมมือน่ะ
บ้าน
ร่วมอันนี้ของเพื่อนทั้งหมด
แก้วไอ้นั่น
ร่วมของไอ้น้ำของอันพี่เบนน้ำตะบาดร่วมมือน่ะ ร้อยได้ ร้อยเท่าไหร่ร้อย
แล้ว
อันนี้กี่บาท
เอ๊ะอัน สามบวกอีก30
207 บาท
207 บาท
207 บาท มาเนี่ยเอามาเนี่ย ไอ้พี่ครับเดี๋ยว7 บาทเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาให้ มัน207 บาท โอ้ยนี่เดี๋ยวเอานี่ครับอีก20ครับ207 บาท กูก็แน่ไม่เห็นเบอร์มันเลยล่ะ ไปซ้อมมวยไปเร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณครับ
ไปครับไป รีบไปซ้อมมวย
ช่วยผมไปบัง
แม่งทั้งเอานี่ในของไผ่อีกแก้วนึงเนี่ย แฝดเร็ว โอ้ย โอเคครับผมไป รีบเข้าค่ายไปซ้อมมวยเร็ว มาเลยลูกเอาควันไปเลยไปให้ลูกเหรียญน้ำพอนะพอตบก็เขียวแตกดิ ไป
ขับรถออกมา
รีบเข้าไปซ้อมไป
กินแล้วต้องขยันซ้อมมวยด้วย
มึงด้วยอย่าปากดี